ความน่ารักของแมวน้อย ดูสิ เวลาถ่ายไม่พูดเลย เวลานั้นก็ร้องเอวอาวเอวอาว สวัสดีจ้ะเต้เต้ คุยกับย่าหน่อยสิคะ เมื่อกี้หนูพูดอะไร ตอนนี้ย่าพูดกับหนูอยู่ เงยหน้าขึ้นมา ทางนี้ เงยมาเห็นย่าไหมเนี่ย ย่าอยู่นี่ เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย พูดกับย่าสิคะคนสวย ว้าว สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมารือดัน ดังโจทย์กันไปทั้งทั่วกรุง น้องเข้าประกวด เทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพจะมาถึงกรุง ก็ได้มุ่งสู่ความสนใจ สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรี ได้ข่าวน้องเป็นเทพี คนที่มีชื่อเสียงเกริกไกร